ชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับ ดวงชะตาของท่านนะครับ เดี๋ยวดาวพฤหัสจะขยับย้าย ในวันที่ สิบเก้า เมษายน แล้วก็ย้ายไปได้ตำแหน่งราชาโชค แต่เสือกไปเป็นอริ เออ ไปเป็นอรินะครับ ทีนี้เรื่องของเรื่องคือชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น เดิมทีเนี่ยดาวพฤหัสมันไปอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วตีโกนถึงชาวลัคนาราศีพิจิกเขาเรียกตีโกนร่วมธาตุน้ำ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเขาเรียกกระดุมพระแล้วก็เจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพฤหัสที่ขยับย้ายตรงนี้เนี่ยย้ายไปเป็นอริแล้วก็ไปร่วมอยู่กับราหู อยู่อีกพักหนึ่งทีเดียวแล้วราหูจะย้ายฉากออกไปในประมาณช่วงเดือนตุลาคม ดาวเจ้าเรือนการเงินไปเป็นอริแบบนี้นะครับในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่า หามาได้ต้องไปใช้หนี้ หามาได้ต้องไปใช้หนี้ แต่คุณโชคดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นอริก็จริงแต่มันเป็นราชาโชค มันน่าจะมีลู่ทางต่างๆในเรื่องการเงินที่ดีเข้ามาแต่ก็จะเก็บให้คงอยู่ไว้นั้นยาก เหตุผลเพราะว่าไปเป็นอริแล้วก็ไปอยู่กับราหูด้วยราหูเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ วุ่นวายเกี่ยวกับรายจ่ายต่างๆนะครับที่ยงที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะต่างๆเงินของคุณอาจจะหมดไปกับสิ่งเหล่านี้แต่ยังไงก็ตาม ดาวการเงินไปเป็นอริในตำราเขาบอกไว้ตั้งแต่โบราณคือหามาแล้วต้องเอาไปใช้หนี้ นะครับเก็บไว้เป็นเงินสดไม่อยู่ นะนี่ยังโชคดีนะที่ดาวพฤหัสไปเป็นราชาโชคเนี่ยต้องบอกไว้ก่อน ถึงกันนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นคุณ นะฟังให้ดีนะมีโอกาสจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเดินทาง หรือขยับเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานที่ยงที่อยู่อาศัยหน้าที่การงานอะไรก็ได้ซึ่ง ในความหมายตรงนี้นั้นมันอ่านได้จากอะไรอ่านได้จากดาวราหูที่อยู่เรือนพันธุแล้วเป็นอริมาก่อนหน้านี้ นะนะครับแล้วพอพฤหัสเข้าไปสมทบด้วยแล้วมันก็ยิ่งไปกระตุ้น นะครับให้ชะตาของคุณได้รับการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการขยับเปลี่ยนแปลงเรื่องของหน้าที่การงานหรือมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้หรือจะต้องเดินทางก็ได้ เป็นไปได้ทั้งหมดทุกกรณีตามที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว แล้วก็อย่าลืมล่ะนะครับดาวมฤตยูก็เล็งลัคนาของคุณอยู่ก็เป็นตัวกระตุ้นอีกอันหนึ่งซึ่งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตของคุณ แต่ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องพึงระวังสุขภาพร่างกายของตัวเองไว้ด้วยนะครับ ต้องอธิบายให้ฟังกันแบบนี้ อย่างไรก็ดีชะตาชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เด่นชัดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงจังหวะที่ชะตาชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะรู้สึกแฮปปี้ขึ้นในช่วงกันยาตุลาต่อไปถึงพฤศจิกาธันวา ถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องงานก็น่าจะแฮปปี้ขึ้น น่าจะมีความรู้สึกถึงความมั่นคงมากยิ่งขึ้น แล้วพอเข้าปีหน้านั้นนะครับพอเข้าปีหน้านั้นตามรอบวงโคจรของดวงดาวนะครับยังส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินอยู่ แต่ยังไงก็ตามนะผมบอกไว้ให้ง่ายๆแล้วกันว่าไอ้ดาวที่มันไปอยู่ในเรือนอาริตรงนี้เนี่ยไอ้ดาวพฤหัสที่ไปอยู่ในเรือนอาริตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องเขาเรียกว่า manage หรือจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินให้ดีนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถึงแม้เป็นราชาโชคแต่เป็นอริถ้าใช้เงินผิดประเภทก็มีโอกาสที่จะ ยุ่งยากในเรื่องการเงินได้เหมือนกัน นะต้องอธิบายให้ฟังกันชัดๆแบบนี้ อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ดีเวลาเราพยากรณ์ชะตาชีวิตนะครับของทุกๆลัคนาราศีแล้วเราพูดถึงดาวพฤหัสก็จริงแต่ดาวเสาร์ก็มีผลไม่น้อยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเหตุผลเพราะว่าดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนพันธุ แล้วก็เล็งไปยังเรือนกรรมะคือเรือนการงานมีโอกาสจะได้ขยับอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของงงของงานอย่างแน่แท้ แต่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวเ เสาร์ไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ย บางครั้งเขาก็จะหมายถึงเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยก็ได้นะครับอย่างไรก็ดีครับเรากลับมาคุยกันถึงเรื่องของดาวพฤหัสอีกครั้งที่มีการโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคตรงนี้ พยายามนะครับชาวลัคนาราศีพิจิก มองอาชีพที่สองที่สามเอาไว้เหตุผลเพราะว่าถึงมันเป็นอริก็จริงแต่มันก็เป็นราชาโชคถึงบอกว่าในดีมีเสียในเสียมีดีสำหรับดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคแล้วเป็นอริตรงนี้ นะก็ดูให้ดีแล้วกันครับผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกเอาไว้แบบนี้ อย่างไรก็ดีนะครับอย่างไรก็ดีดาวพฤหัสที่ไปอยู่กับราหูนั้น พยายามนะครับพยายามถ้าอะไรที่ไม่ถนัดคือผมบอกว่ามีโอกาสจะไปหยิบจับอะไรที่เป็นอาชีพที่สองที่สามก็จริงแต่ อะไรที่ไม่ถนัดหรือเราไม่มีความชำนิชำนาญเลยต้องดูให้ดีนะครับอย่าเพียงแค่ไปทำตามคนอื่นว่าเห็นเขาว่าเขาทำดีแล้วเราก็ไปทำบ้าง เขาทำดีเราอาจจะไม่ดีก็ได้ฉะนั้นต้องเลือกอะไรที่เราถนัดหรือมีความชำนาญไว้ด้วย นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศี พิจิก นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นถามว่าอ่านจากดาวพฤหัสได้ไหมก็ตอบว่า อ่านได้ในระดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วดาวที่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีพิจิกจริงๆนั่นคือดาวมฤตยู กับดาวอะไรกับดาวศุกร์ดาวศุกร์มันเป็นดาวเจ้าเรือนความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยแท้และดาวมฤตยูมันก็ไปครองอยู่ในเรือนความรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยแท้เป็นไปได้ว่าดวงของคุณนั้น น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักไปในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง อ่านะครับแต่ตอบยากมากว่ามันจะดีหรือไม่เหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่าดาวพฤหัสไม่ได้เป็นดาวที่ชี้ชัดในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกมันเป็นดาวที่ไปชี้ชัดในเรื่องของการเงินแต่ดาวมฤตยูที่ไปเล็งลัคนาราศีพิจิกนั้นอันนั้นแหละครับมีผลในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่ไม่มากก็น้อย นะแต่ก็ยังอย่างที่บอกกันว่าไอ้ดาวมฤตยูเนี่ยมันเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง จริงๆขึ้นอยู่กับพิจิกในพื้นฐานดวงของแต่ละคนด้วย และทีนี้ไอ้ดาวมฤตยูที่ไปเล็งลัคนาในลักษณะนี้นั้นก็เป็นไปได้ว่าถ้าคุณยังโสดอยู่ก็อาจจะเจอรักจากทางไกลหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องความรักแล้วดาวมฤตยูไปเล็งลัคนาแบบนี้ต้องระวังนะครับระวังจะมีปัญหาเรื่องความรักอาจทำให้คุณหรือคนที่คุณรักหรือคนที่สัมพันธ์ในชีวิตของคุณนั้นมีอันจะต้องห่างกันไปด้วยวิถีทางของดาวมฤตยูตรงนี้จริงๆเราคุยกันเรื่องดาวพฤหัสแต่ว่า ดาวพฤหัสมันเป็นดาวที่เกี่ยวเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกไงก็เลยต้องเอาดาวอื่นมาอ่านร่วมด้วยนั่นเองนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการซินแสหมิงไปก่อนนะสวัสดีครับ ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง LINE Official ID at masterming หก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  อย่าลืมนะครับ มีแอดด้วยนะครับ ขอให้สุขเฮงรวยทุกท่าน สวัสดีครับ